เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้เราก็มาอยู่เกมใหม่ นี่คือเกมที่อยากจะเอามาเล่นตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้เล่นเลย เป็นเกม ชื่อว่าเกม Devil May Cry นะ เกมก็ เป็นเกมที่สนุกดีนะ
Yes, by close of trading Friday. No, you can't have it any time.
มีไอ้ล้านหนึ่งคน
You know the terms,
เดี๋ยวให้2 ล้าน
the consequences.
อุ้ย อ๋อ แนะนำ โอเค แนะนำ มัน โอ้โห รูดเสา โอ้ ใช่ โอ้ นี่พระเอกของมาครับ อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ด้วยไหมเนี่ย ต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย อือหือ อันนี้ขอข้ามได้ไหม ขอข้ามแล้ว โอเค หลังจากเมื่อกี้มี ติดเลทนะครับ ก็เลยขอข้าม โอเค แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม โอ้ ไอ้นี่ไอ้ร้าน โอ้ เล่าตา ปีศาจสามหัว อันนี้ใครเนี่ย โจ๊กเกอร์อะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
The mastermind you saw there claims to represent an organization called the Order.
โอเค บนไรนักหนานี่ไอ้ยา
Now, this group
ครับ ตื่น แล้ว
has claimed responsibility for several serious attacks in recent weeks.
โอเค
He is undoubtedly a traitor and a terrorist.
โอ้ย มึนมึน มึน
And I, for one, am not for the devil.
โอ้ เฮ้ย มันฮิวตัวเองได้ด้วยเหรอวะ ข้างหลังมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นรูปดาบนะ ครับ
Son of a bitch. This is Bob Barbas,
กินเหล้า
just doing God's work.
อร่อยไหมล่ะ โอ้ เหมือนมีคนมาเรียกแล้วครับ โอ้โห
What do you want?
You were careless.
หนอนน้อยพังงาครับ
Now he's on to you.
What are you talking about? Who's on to me?
หนอนน้อยพังงา
The hunter demon.
เหมือนว่าไอ้นี่มันบอกว่ามันมีพวก ปีศาจอะหรือเปล่า เออเนี่ยไง อีนี่อะ
Stop being
Demon scum.
โอ้ยเหม็นปาก
Too late. You're gonna have to fight your way out.
เหม็นปาก ตาย โอ้ โลกพินาศแล้วมั้งป่านนี้ โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหชิงช้า ใส่เสื้อไปใส่เสื้อซะ
Back in limbo.
เสื้อไม่ใส่ครับ
Bad day for a hangover.
โอ้โห มาตอนแรกก็เจอกับตัวนี้เลยอ่ะ เฮ้ยไปใส่เสื้อ
Get your filthy fucking claw off my trailer.
ไปใส่เสื้อสีฟ้าอีก โอ้ยกระบอง โอ้ใส่เสื้อ พิซซ่า กางเกงโอเค โอ้อย่างเท่ มันจะเท่ไปไหนวะ ตุ้ม
Missed.
โอ้ใช้พลังคาราเต้หันรถครับ อ้าวว่ายน้ำเหรอ ว่ายน้ำว่ายน้ำ ครับมาศึกแรกของเราครับ โอ้โหดาบ โอ้ยดาบ ดาบมาแต่ไหนเนี่ย มันมาแล้ว
Fight?
จะไฟเหรอ มันก็เข้ามา โอเคครับเรามาต่อมันบอกให้กดไว้นะครับ เอ้าเสียงหายไปไหนวะ โอเคครับกด ตัวอะไรไม่รู้ โอเคครับฟันนะ หรือเปล่า เฮ้ยมันบอกให้คลิกเมาส์ขวา ก็ฟันนะถูกแล้ว โอเคครับ โอ้โหมาครับ เราต้องกด B ครับ ทำอะไรกด B กด Y รัวๆโอ้ กด B แล้วอ๋อกด B แล้วกด เฮ้ยระวัง ไม่โดนไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอม ไม่ได้แอมไม่ได้แอมพี่หรอก โอเค โอ้โห3ตัวครับ3ตัวไม่ขนามือกด R R B เพื่อหลบ โอเค นี่ โอเคโอ้สวยมากเลย New โอเคได้มันเราจะได้ไอเทมมานะครับ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กดปุ่มอะไรนะ เมื่อกี้เราฟันตรงนี้ โอ้ยโอ้เราได้เลด โอ้ คืออะไรวะ น่าจะเป็นพลังอะไรสักอย่างนะครับ โอเค ดันเต้มาทางนี้
Who said that?
โอเคครับเราต้องไปตามมันนะครับ แล้วมันรู้ชื่อเราได้ไงวะ โอ้ยปืน
Like
ถูกเหนียวด้วยปอกนม โอ้โหโอ้ยเท่ครับปืนเท่ครับ ปืนโคตรเท่เลย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนี่เราต้องรีบวิ่งใช่ไหม ชิบหาย ชิบหาย ชิบหายกระโดด ชิบหายโอ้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 ย เออโอ้ยตายอ่ะอะไรวะ เป็นไปได้อย่างไร เป็นได้จังใสเป็นได้จังใส เป็นได้จังใส ที่เราต้องมาตาย โอ้ย ไอ้รอยนี่ทำไมมันยากอย่างนี้วะ ยากมากครับ โอเค มาดูซิ ใครจะเจ๋งกว่ากันมา โอเคครับ กระโดดตรงนี้ โอเคอันนี้น่าจะขึ้นไปตรงนี้ นี่ไม่ยากสำหรับที่คิดเนี่ยเอ้ย โอ้โห จิบแบบดิจิตอล
Ebony, Ivory, Mr.
โอ้ปืนของฉัน มันชื่ออะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้อ่านมันมีวะ ไม่แน่ใจ แบด แบด
Target practice. Right on cue.
โอเคมันให้เราใช้ปืนนะฮะกด X ครับ ใช้ปืน กด X ใช้ปืนนะครับ A หุ้ยกระโดด หุ้ย เกมนี้คล้ายๆกับแบ็กแมนนะฮะแบ็กแมนที่เคยเล่นไปนะฮะที่มี2 part นะฮะ ก็ไม่ได้เล่นเลยตอนนี้ อุ้ย ตายตาย โอ้โห ตายสักทีสิฟะไอ้หำ อุ้ยนี่ โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ฝันไปเหอะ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  ฝันไปฝันไปฝันไปเหอะโอ้ย กด RB นะฮะเพื่อหลบ ฝันไปอุ้ย เดี๋ยวเราต้องยิงมันก่อน เราต้องยิงให้มันล้มก่อนโอเค โอ้โหเกมนี้เป็นเกมที่บู๊แหลกมากเลยฮะ เกมก็สนุกดีครับ
Dante!
ดันเต้
Don't shoot! My name is Kat.
อยู่นะ ห ยุดก่อนฉันชื่อ
I'm not a demon.
แคท
I'm still in the real world. You're in limbo.
โอ้
How come I can see you clearly?
นี่ไม่ใช่โลกของเราแล้ว
I'm a medium, a psychic. I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
See you talk ฉันอยาก คุยกัน ดีๆ ก่อน
If I pull the trigger?
and
I'll die. I'm risking my life here for you. I want to help.
มันบอกมันจะให้เราช่วยนะครับ มันไอเนี่ยโอเค
I don't need your help.
อันนี้ก็แบบ
The hunter has dragged you into limbo.
ไม่ช่วย บอก พวกเรา
I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
ลงไป อะไรวะ
You don't want to fight the hunter.
เรา
He's not your regular demon. Follow me.
อะไรวะ
Now.
Find you now มันว่ามันให้เราตามไปนะ Find you now เฮ้ย
Where'd she go?
เก็บไปกันเถอะ นี่ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ อ๋อดับของให้เราด้วยนะ เฮ้ย ตู้เกมเอายิงได้ โอ้นี่มันคืออะไร เฮ้ย เราว่า ฟัน เฮ้ยนี่กด B ครับ มันกด B อุ้ย จะฟันเหรอไม่ให้ฟันไม่ให้ฟัน ไม่ให้ฟันไม่ให้ฟันไม่ให้ฟันนะ อุ้ย บูแหลกใส่ทังคุอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไอ้ห่าไอ้งูอะ ไม่โอ้ย ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนครับ ทำการ อุ้ยนี่ มาทวงหนี้ ไม่จ่ายเงินใช่ไหม10 บาทที่แกค้างค่า มันคืออะไรวะ โอ้ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเล่นต่อลงสายบูครับนี่เละ เละเป็นขี้เลย เละโอ้ เละเป็นขี้อันนี้ต้องน่าจะกด A โอเค กดกระโดดนะ อันนี้ทำอะไร โอ้ยกด A นะ เอาโอเคกดต้องกดค้างด้วยนะไม่งั้นมันกระโดดไม่สูงนะ โอ้ชิงช้าสวรรค์เอ้ยอันนี้มันคืออะไร ที่ซื้อของอ่ะ อัปเกรดอ๋อนี่ไงอัปเกรด อัปเกรดดาบก่อน ไหนดูท่าสิ เลเวล2โอ้โอ้อันนี้ดีอันนี้โอเคหมดครับ อ๋อเย้เอ้ยเอาหยุดทำไม มาแล้วครับ มันมาแล้ว
Is that my coat?
นั่นมันเสื้อฉันนี่
Up there.
เราต้องขึ้นไปนะ อุ้ยนี่ ชิงช้าสวรรค์เอ้ยเมื่อกี้ตอนแรกเราเห็นมันเละไปนะไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ โอ้ยเอาแบบ ดิจิตอล
Sweet.
โอเท่
Breaking news. We go live to our eye in the sky.
ข่าว นะครับ นี่ข่าวใหม่นะฮะ
Steve,
โกละ
I can't believe what I'm seeing.
ชิงช้าของมันมาจากฟ้าอะไรวะ เฮ้ย ผมว่าเราต้อง อ๋อนึกว่าให้มันตามไป ไม่ต้องตามไปใช่ไหม โอ เคครับตาย ตาย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้วครับ มีเลือดให้ไหมเนี่ย อุ้ย ทำไมต้องทำกับฉันด้วย ทำไมกัน ไม่เอาไปกิน เอาไปสักดอก โอ้ยนี่ยังเหลือ นี่ยังโหครับ ดันเต้สายโหดจ้า โอ้มาแล้วอีดังเบี้ยวครับอีดังเบี้ยว จะไฟ อุ้ย ทำไมมันจะให้ทำอะไร อุ้ย ไม่ยอมเฮ้ยตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีแสงครับ เฮ้ย ทางนี้ โอ้ นี่มันที่ไหนเนี่ย บ้านผีสิงเหรอ นี่มันบ้านอะไรวะทำไมมันรู้สึกน่ากลัวเฮ้ย
Lost.
ใจหมด อุ้ยไอ้ชิบหายตายตายตาย มามามา อ้าว เฮ้ย ดวงตา ดวงตาดวงตา ไปทางไหนวะ ไม่มีกระจกด้วยไหม ไหน ไอ้ไอแอมไม่ได้แอม โอ้ fuck you โอ้ยโอ้ยหนีหนี จะไฟกับพี่นะน้อง คิดผิดคิดใหม่นะน้อง โอ้โห เก่งชิป
Get back here.
ไม่ต้องกลับมานะ โอเคเราน่าจะไปทางนั้นไม่ได้นะครับ โอ้โหทำไม ที่นี่มันบ้านผีสิงชัดๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ขอร้องแหละ เสียงอะไรวะ นี่มันเกมบู๊หรือเกมผีวะเนี่ย เฮ้ยฟันเฟืองครับ
Exit. Good.
Exit good ทางออก
Not good.
โอ้ไม่ดีแล้ว
Yeah, whatever.
โอเค เฮ้ยนี่หลบแบบดิจิตอล โว้ เฮ้ย มีชาชั่ว ยิงครับเราต้องยิงครับ อยากเข้ามาอยากเข้ามาตรงนี้อยากเข้ามาตรงนี้ตรงนี้เราว่าเราน่าจะห้ามกระโดดนะ เอ้ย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 ชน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  ชนชน โอ้ยิงยิงโอ้ฟันฟันยิงโอ้ฟันมึนหมดแล้วโอเคตอนนี้มึนหมดแล้ว โอเคครับฟัน นี่เลือดกระฉูด นกชิบหายเลยนี่เทพ เทพครับเทพ เปิดทางสิอุ้ย นี่ฟันตัวขาครับ เปิดทางโอ้ เส้นทางยังอีกยาวไกล อุ้ย ทำไมไม่บอกกันเลยว่าจะ ปิดทางนี่มันที่ใดกันวะ โอ้มีมีดด้วยโอ้โอ้ผมขาวเอ้ย What the เท่ว่ะผมขาว เท่ว่ะ
Not in a million years.
ว่าแต่ผมดำก็เท่ว่ะนะ
That won't work.
Why not?
วันนอต อะไรวะ อ่านไม่ทันเลยครับ
There's a rift up ahead!
A what?
เราต้องไปจากที่นี่
Come back for the hunter.
ตามฉันมา come back รีบวิ่งสิไอ ชื่ออะไรแล้วนะแคทไหมเออน่าจะชื่อแคท เปล่าวะแคท แคทเออน่าจะชื่องั้นแหละ ถ้าอ่านไม่ผิดนะ อ้อย go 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 ช้าจริงๆ นี่นำครับนำ โอ้ my god หาเรื่องอ่ะ
Okay then.
โอเค
Fight.
Lady Fight มาสู้กันเลย ดันเต เราต้องใช้ไฟ Now easy มันจะทำอะไรวะ
It's working. You can fight him now.
โอเค
It won't be easy.
ไฟเลยโอเคแล้ว นี่ฮาร์
Hunters are brutal fighters.
เชอร์อะไรฮาร์เชอร์ ดันเต so I'm is
Dante, can you still hear me?
ดันเต is for me จะมาไฟอุ้ย
Hear you.
ยิงหน้ามันครับเราต้องยิงหน้ามันนะ ไปหลับไปหลับยาวๆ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  หลับยาวๆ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 ไอ้หน้าประจัว ไอ้ดั้งแหบ ไอ้ขี้ไม่ล้างตูดไอ้ปลาหมึกทอง ปลาดุกข้ามสวาย จะยิงอีกก็หนีก่อนครับหนีก่อน หนีก่อน มาเด้มาเด้อุ้ยมาเด้ ยิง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 โอ้ยหน้าผาก It's walk รีบเดินเข้าไป โอเคเดินรีบเดินอยู่เดินอยู่เดินอยู่ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้เย่โอ้เย่ โอ้โอ้โอ้อย่าฟุ้งฟื้นสิไอ้หำไอ้ดั้งแมบอีกทีเดียวอีดั้งแมบ อีดั้งแมบอีดั้งแมบอีดั้งแมบอีกทีเดียวอีดั้งแมบ โอ้ยอีดั้งแบบอย่ามาพุ่งฆ่ากันสิ นี่อีดั้งแบบ นี่สำหรับ ทำเป็นปากเก่ง Do you fucking this
Game over.
Game over. Suicide Squad.
Son of who?
ลูกชายของสปาร์ตา You Fasters เจอแกต้องตายแน่ ไอ้ลูกชายของสปาร์ ตา
Or mother. I don't know my mother, but if you're calling me a son of a bitch, you wouldn't be the first.
จะพูดเลยวะไม่รู้เรื่อง เลย ตายเหรอ นี่ครับ เดี่ยงครับ จบข่าวโอ้ โอ้นี่ ที่นี่มันแหวน มันคือแหวน
My mother.
โอ้ มาเจอ
I barely remember her.
อะไรวะเกี่ยวอะไรกับแม่มันวะ แม่มันเป็นนางฟ้าเมื่อกี้มีปีกด้วย โอ้โห ยับเยินนะ โอ้โหคนเมืองวิ่งกันเลยฮะ นี่มันหนังเศร้าเหรอวะ โอเคครับก็ขอจบเพียงไม่เท่านี้นะฮะสำหรับใครที่อยากดูก็ ไว้ดูกันคราวหน้านะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวมันน่าจะมีอีกนิดนึงเดี๋ยวให้อีกนิดนึงก็แล้วกัน แล้วก็
Are you okay, Dante?
แชร์ด้วย กดแชร์ด้วยนะครับ
How do you know my name?
My boss knows you. He wants to meet.
ไปพบ
Please?
บอสของกับฉันดีกว่า
I helped you back there.
ได้โปรด
I didn't ask for your help.
ไอ้นี่นะฉันไม่ไปหรอก โอเคเอาไอ้ผมไม่ไปวะ โอ้โหเป็นการทำอย่างนี้ด้วย นี่
We know all about you, Dante. I'm with an organization called The Order.
ดัน มีเดียนเต้
Heard of it?
Something to do with that masked freak on the net?
และ
That's my boss.
Wonderful.
They all was boss
Can't wait.
โอ้ชาวเมือง ตอนนี้ เรามีไอ โอ้ตอน มัน ตอนนี้สนามสวนสนุกครับเละเป็นโจ๊ก อันนี้คือไอโรสนะ
We have your scent, son of Sparda.
กับ ผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้
Now it is just a matter of time.
สปาร์ตา อันนี้ใครวะ โอเค อ๋อก็จบแล้วครับ สำหรับ part นี้นะฮะ ก็ขอจบเพียงไว้เท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับที่รับชมด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดแชร์ด้วย โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับ